สวัสดีจ้า มื้อนี้นิดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วแซ่บๆกันเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำซั่วใส่น้ำปูนำเด้อจ้า สีแหล่ๆนี่ กับแกล้มของเฮาก็จะมีปิ้งปลาทูเด้อจ้า ปิ้งปลาทูกับฮอทดอกแดงจ้า หอมมากๆเลยจ้า ปิ้งปลาทูของเฮาจ้า เสร็จแล้วจ้า ข้าวแลงของเฮามื้อนี้เด้อจ้า ตำซั่วยั่วๆจ้า ปิ้งปลาทู ฮอทดอกแดง ดักแด้ แล้วกะลวกผักกวางตุ้งกับผักขาจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง และสุดท้ายก็ตบท้ายด้วยผลไม้หวานๆจ้า มีองุ่นแล้วกะบักม่วงน้ำดอกไม้เด้อจ้า กินอิ่มๆแล้วก็นอนหลับดีคักจ้า มื้อแลงนี่ สุดท้ายนี้นิดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่ให้เกียรติมารับชม และกะเติมกำลังใจให้นิดจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า